꽃향기만 남기고 갔단다.
โอเคในคลิปนี้ผมจะมา craft Katana end game นะว่ามันใช้วัตถุดิบอะไรบ้างแล้วก็ผมจะได้ Katana ตามที่ผมเปิดคลิปหรือเปล่าก็มาลองดูกันคงไม่ออกหมัดหรอกมั้งโอเคอย่างแรกเลยวัตถุดิบที่เราจะต้องมีมันมีอะไรบ้างนะมันจะมีทั้งหมดเอ่อหลักๆคือสี่วัตถุดิบที่เราต้องมีจะเป็นเอ่อ Dark แล้วก็จะเป็น Demonite Magma แล้วก็จะเป็น Eye of นะก็ประมาณนี้เลยสี่อย่างนี้ที่เราจะต้องมีซึ่งของสี่อย่างนี้หาได้จากไหนบ้างอย่างแรกเลย Eye of นี่หาได้จากทุกหินที่สามารถขุดได้เลยนะอันนี้คือค่อนข้างที่จะหาง่ายนะก็คือหนึ่งใน หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม ส่วนแมกมาอันนี้หาได้จากหินแมกมาเองเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะและถ้าหากใครไม่มีเวลาเล่นหรือขี้เกียจฟาร์มผมขอแนะนำร้าน DdeedShop มีบริการรับฟาร์มและรหัสไก่ต่างๆไม่ว่าจะเป็น เก้าสิบเก้า คืน Grow a Garden Steal a Brainrot แล้วก็ The Forge และอื่นๆอีกมากมายแถมยังมีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass และบริการรับกด game pass ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับผมแล้วสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแต่ไม่มีเวลามานั่งฟาร์มผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยน้องๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือเครื่องนึงที่สามารถช่วยน้องๆอ่ะฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยเว้ยถึงแม้ว่าปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตามตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับน้องๆอ่ะที่กลัวแบตเสื่อมและไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ตราคาเริ่มต้นแค่วันละสิบบาทและตัวแพ็กเกจที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ เอ็ม วี ไอ พี เว้ยซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นหนึ่งเท่าแต่สเปคที่เขาให้มาสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นสามเท่าแล้วใครสนใจจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยหินแมกมาดูจากตรงนี้เลยสักครู่หนึ่ง อยู่นี่อยู่นี้ เดินมาเรื่อยๆโอเคพอเราขึ้นมาแล้วเราก็ทำการเดินไปทางด้านขวาของถ้ำเลยนะนี่มันจะมีทั้งหมดสามช่องที่เราจะต้องไปก็ ด้านขวาตรงนี้ ที่เขียนว่า danger เนี่ยก็คืออันตรายนะโอเคก็เดินตรงไปเลยตรงนี้ สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้นะก็ก่อนที่น้องจะหาได้น้องก็ต้องมี pickaxe ดีๆอย่าง pickaxe หกหมื่นเจ็ดพัน หรือจะเป็น เก้าหมื่นแปดพัน แล้วก็แสนสองอันนี้เลย ที่สามารถขุดได้เอาง่ายก็คือ damage ต้องเจ็ดสิบแปดขึ้นไปอ่ะถึงจะสามารถขุดก้อนหินอันนี้ได้นะ เนี่ยอย่างเงี้ยถึงน้องจะมีเอ่อที่ขุด หกหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็จริงนะแต่ว่า damage ก็ยังไม่ถึงที่จะต้องไปขุด หินลาวาก็ต้องหาซื้อเนี่ยไม่แสนสองก็ไอเก้าหมื่นแปดพัน เป็นที่ขุดสีฟ้าจะอยู่เกาะแรกๆโอเค ได้แล้วนี่หินลาวาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่มันจะเป็นออร่าล้อมรอบตรงนี้เลยซึ่งหินอันนี้มัน drop อะไรบ้างมัน drop หลายอย่างเลยอย่างที่ผมเห็นหลักๆจะมีพวกแร่ obsidian แล้วก็ Mithril ไม่เคยเห็นนะ มี obsidian ไหน obsidian อยู่นี่ obsidian หน้าตาอย่างนี้เลย แล้วก็หิน dark อันนี้เลย แล้วก็หินไฟอันนี้อันนี้ก็ drop drop เหมือนกัน มันจะมี drop dark ไฟ demonite ก็ drop drop เหมือนกันเลย แล้วก็ eye of นี่ก็เจอเหมือนกัน แล้วก็ obsidian ที่ drop นี่ผมพูดไปแล้ว แล้วก็แมกมาอันนี้ drop เหมือนกัน ก็คือง่ายๆ ก็คือน้องต้องหาจอบ end game มาหาหินพวกนี้นะที่เราจะต้อง craft มันเป็นหิน end game แล้วตอนนี้ ถ้าเกิดยังไม่อัปเดตก็ตอนนี้ยัง end game อยู่นะ นี่ประมาณนี้เลยสำหรับขุด ก็ที่ขุดขนาดผมที่ขุดหนึ่งแสนสองแล้วดูนะ ดูดิ ยังใช้เวลาขุดค่อนข้างที่จะนานเลยนะ และแต่ละลูกกว่าจะหาได้ไม่ใช่เล่นๆนะ ผมบอกเลย เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนว่า มันจะขุดได้ไหมก้อนนี้ จะมันจะมี trick เล็กๆน้อยๆก็คือ ถ้าเกิดน้องตีไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว ถ้าเกิดมันไม่มีหินดีๆก็สามารถเปลี่ยนจุดได้เลยนะ แล้วก็ค่อยมาฟาร์มใหม่แป๊บนึงนะปึ๊บ โอเค อย่างนี้คือเกลือนะเนี่ย ก็ไปหาที่ขุดอื่นได้เลย เออเออเอออือหือสลามแม่งโคตรน่าเกลียดเลยมัน stun เนี่ยโอเคไปหาที่ขุดอื่นได้เลย แล้วก็รอจนกว่ามันจะรีแล้วมันก็จะให้เราขุดได้ใหม่จะได้ไม่ต้องมานั่งหาหินลาวาใหม่นะ ผมอาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะ พอดีเพิ่งกิน เอ็ม ร้อยไป มาถ้าเกิดน้องหาวัตถุดิบอะไรครบแล้วอย่างอย่างสมมติก็ dark demonite magma แล้วก็ไฟเอ้ยไฟนี่เราไม่ใช้ลืม จะเป็น Eye of ที่เรามีอยู่แล้วเพราะว่า Eye of แม่งโคตรเกลือเลยอะไรเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะทำการรีตัวละครก่อนแล้วกันนะ โอเคก็นี่เลย pickaxe ที่ผมพูดถึงก็คือถ้าเกิดน้องอยากจะขุดลาวาน้องก็ข้ามไปซื้อ เก้าหมื่นแปดพัน หรือว่าจะซื้อแสนสองที่โลกแรกเลยก็ได้นะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยนะ แต่ผมแนะนำก็ซื้อแสนสองไปเลยเก็บตังค์อีกนิดนึงก็ไปซื้อแสนสองได้ละก็ไปซื้อได้เลย มาเราพูดมาเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาลองกันเลยที่ว่าเราจะได้ Katana ดำหรือเปล่า หรือว่าเราจะได้หมัด อย่าได้หมัดนะขอร้อง ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการทดลองในการใช้เว็บนี้ก่อนเลยนะ นี่เว็บนี้เลยก็เป็นเว็บสำหรับ craft เกม The Forge นะก็แล้วแต่น้องๆ ถ้าน้องอยากจะด้นสดก็ด้นสดเลย เดี๋ยวผมจะมาลอง craft ให้ดูก่อนเลยแล้วกัน ก็ใช้ dark ไปก่อนเลย สี่ ก้อน อ่า damage ห้าสิบสี่โอเค แล้ว demonite อีก สี่ ก้อน อ่า ต่อไปเป็นแมกมาสอง ไอสองอ่า โอกาส เจ็ดสิบสอง เป็น Katana หรือว่า Tachi จริงๆ พี่อยากได้ชา Tachi นะ ถ้าเป็น Tachi จะดีมาก แล้วก็เป็นกันเลส จริงๆ ไม่อยากได้เลยขอร้อง ถ้าได้คือแบบร้องเลยนะ แล้วก็ เออเขาเรียกว่าไง passive ที่เราจะได้มาจะเป็นการที่เราเพิ่ม damage weapon หกเปอร์เซ็นต์แล้วก็ระเบิด เอ โอ อี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในการติดนะ ก็อันนี้ก็ไม่น่าเกลียด เพราะว่าถ้าเกิดน้องใส่ไปเยอะกว่านี้มันจะเพิ่มโอกาส ของได้ Great Sword แทนนะแต่ว่ามันก็จะลด เปอร์เซ็นต์อ่ะอันนี้แล้วแต่น้องๆท่านหนอก็เกิดแบบ น้องอยากเสี่ยงก็จัดไป ผมก็ไม่ค่อยอยากเสี่ยงเท่าไหร่เห็นไหม โอกาสมันจะออกมันจะค่อนข้างที่จะตึงมือน่าดูแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้ก็จะเยอะขึ้นนะอย่างแมกมาถ้าผมใส่ไปก็จะเยอะขึ้นแต่ว่าโอกาสเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันจะน้อยลงประมาณนี้เลยโอเคแล้วเราโอเคเราพูดถึงทฤษฎีแล้วเราไปปฏิบัติจริงเลยดีกว่ามาเราก็ อย่างที่เคยหนึ่ง สอง สาม สี่ Demonite หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ เอ่อ แล้วก็แมกมาอีกหนึ่งอีกสอง ประมาณนี้เลยที่ขาก็จะมี Dark สี่ Demonite สี่แล้วก็แมกมาสองแล้วก็ Eye of สอง ขอร้องพระพุทธพระจิต ขอร้องผมขอร้องผมไม่อยากได้หมัด มาหนึ่งสองสามโบะ เอ้ยไม่ใช่หมัดเฮ้ยดาบใหญ่ไปปะวะทาชิปะเนี่ย
Oh my god!
ทาชิปะวะหรือ Katana วะ Katana ละมั้งเนี่ย ขอเมมก่อนผมขอเมมนะ ผมขอเมม ผมขอเมมนะ ไอ้เหี้ยเกต แม่งเอ้ย โถเอ้ย ดาบดำ อู้หนึ่งร้อย damage เก้าสิบหกจุดเก้าเก้าโคตรแรง ชี้ดาบทาชิว่ะผมได้ดาบทาชิ เย็ดเคสรุปผมจะควรจะตั้งชื่อคลิปเป็น Katana หรือทาชิอ๋อมันมันเป็นคลาส Katana เว้ยแต่คือมันเป็นดาบทาชิก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ดีเลย อุ้ยทาชิว่ะ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาทาชิเว้ย โอ้ยอย่างนี้ต้องตีบวกแล้วล่ะอย่างเงี้ยไหนดูหน่อยสิ damage เก้าสิบหกจุดเก้าเก้า ระเบิดอืมเลือดลบเลือดสี่อันนี้ไม่เป็นไร เลือดเราเยอะอยู่แล้วโอเคประมาณนี้ passive ที่เราเห็นปะมันค่อนข้างที่จะเป๊ะเลยนะเว็บไซต์ที่ผม ทำเมื่อกี้ก็ถ้าเกิดใครอยากได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะ โอ้โหดูดิของจริงของจริงเดี๋ยวผมจะไปตีบวกก่อนละกันนะ แล้วใส่ rune เพิ่ม มา วิติด มา โอ้โหไม่ติด เฮ้ย โอเค หกสิบเปอร์เซ็นต์โอ้ติดบวกสี่โหสี่ห้าวะ โอ้ยบวกหกมา เชย บวกหกมา เฮ้ย ว่า ไอ้เชยมัน มันเล่นลิ้นนะมันเล่นลิ้น เฮ้ย เฮ้ยน้อง ไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคหกสิบเปอร์เซ็นต์ บวกห้าละมาบวกหก เฮ้ยผมบวกหกไม่ติดว่ะโอ้โหลดรัวๆเลย เฮ้ย บวกห้าบวกหกมาเออหกสักทีเย็ดเค โอ้โห ดูดิดาบดำอ่ะ น้องโคตรเท่อะดาบดำ เชี่ย เท่จริงผมใส่รูนก่อน ดูนะ ผมขอดู โอเค เชี่ยเท่จริงอันนี้เท่จริงเท่จริง ผมจะใส่เน้นเป็นระเบิดเดี๋ยวขอดูรูนระเบิดผมมีไหม อืม burn เหรอชิบหายแล้ว explosion ผมมีอยู่อันนี้นี่อันนี้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะ อ๋อ damage โอเค dealing โอเค ผมมี burn ว่ะ ผมคงต้องใส่แค่อันเดียวก่อนอะ explosion ใส่ไป โอเค จะโอ้โห ขาด burn จริงๆผมไม่ค่อยอยากได้ burn เท่าไหร่อ่ะ มัน อยากได้ explosion อ่ะโอเคนะเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันมาแล้วลองไป test damage ดูดีกว่าว่ามันจะโหดสักแค่ไหน มามาขอลองกับน้องโคก็ดูหน่อยโบ๊ะโอ้โหเกือบตายอ่ะ ไม่ติดระเบิดเลยว่ะถ้าติดระเบิดน่าจะตาย โอ้ติดระเบิดครึ่งหลอดอู้ตายเลย เย้แค่ โอ้โหดูดิ โคตรแรง ถ้าเกิดผมมี explosion อีกทีนึงคือ one shot ได้เลย จริงอันนี้ เนี่ยดูดิโคตรแรง ดูดิตายเลย one shot โหแรงนะเนี่ยแรงมากแรงมาก Katana ดำ แรงจริงแรงจริง แล้ว Reaper อยู่ไหนวะตัวเคียวอ่ะ ผมอยากได้ตัวเคียวอ่ะ ตัวเคียวอยู่ไหนวะ ระเบิดไม่ติดว่ะ ไม่ติดว่ะไม่ติดว่ะ ตัวระเบิดอยู่ไหน ไม่ติด โหโคตรโหด โอ้ เออ เออ ไอห่าเอ๋ย ขอลองขอลองขอลองตัวนี้หน่อย โอ้โหระเบิด one shot ไอ้เหี้ย โอ้เกือบตาย เนี่ยตายเลยถ้าเกิดติดระเบิดอะ one shot ได้เลยเนี่ย ของจริง เนี่ย ตายนะเอาติดเผาเรียบร้อย โคตรแรง โอเคสำหรับใครที่ยังแบบว่าแบบ Katana พี่มันยังไม่แรงเท่าไหร่หรือว่ามันยังแรงได้มากกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนเด้อไปละแต่แม่งโคตรเท่
お前はもう死んでいる。